สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ วันนี้ห่อข้าวมากินในสวนนะคะ ห่อข้าวมากินในสวน แจ่วบองน้ำพริกปลาร้า นี่นี่นี่ โอ้ยหอม ระลึกถึงอดีต <laughs> ระลึกถึงอดีต มาเดี๋ยวยายจะก่อนกินเดี๋ยวยายจะขอไปเก็บผักก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเก็บผักกันเพื่อนๆ ไปเก็บผักก่อน เดี๋ยวค่อยมากินกันเนาะ ไปเก็บผัก นี่ผักติ้ว เริ่มแก่แล้วนี่ เอายอดมันไปกิน กินกับน้ำพริกเนาะ เห็นไหม อากาศร้อนๆแป๊บเดียวเอง แก่แล้วเนี่ย ออกดอกแล้วนี่ คิดถึงแกงเห็ดอีกแล้วนี่ ยอดกะหล่ำดาว วันนี้กินข้าวในสวนนะคะ เพราะว่า ให้มันสมกับชาวไร่ชาวนาชาวสวน ห่อข้าวมากินในสวนนะคะ ห่อข้าวมากินที่ไร่นะคะ วันนี้ ไม่ใช่มดขึ้นห่อข้าวแล้วบ่ <laughs> ไม่ใช่มดขึ้นห่อข้าวแล้วบ่ ห่อข้าวมาไว้ โอ้ย นี่กำลังอร่อยเพื่อนๆ โอ้โห นี่มันชนบทจริงๆ นี่ เห็นไหม บ้านนอก <laughs> ไป แค่นี้แหละ ไปกินข้าวกัน เอาใบหอมหน่อยเพื่อนๆ น้ำพริกปลาร้าเป็นตาแซ่บ ต้นหอมใบหอมไปสักหน่อย มา เก็บผักมาแล้วล้างมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่าย 2แล้วเพื่อนๆ มา ไหนล่ะข้าว แล้วเอาช้อนเอาอะไรมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยนึกถึงความหลัง นึกถึงอดีต นึกถึงตอนสมัยเราอยู่นาเนาะ นึกถึงสมัยเรา ไหนล่ะปลาร้า อุ้ย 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 <laughs> ข้าวข้าวข้าว มาเด้อเพื่อน โอ้ย ขอกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหิว ทำไมมันไม่สวยเลย <laughs> มันสวยๆก่อน โอ้ยดอกนี่ สวยเนาะแปลกกับเพื่อนเลย เดี๋ยวก่อนนะขอไปเอาอะไรมา ไม่ลกหรอกอยู่แถวๆนี้แหละ ดอกฟันสิงโตนี่ <laughs> เอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้เลยเนาะ สวยแล้วสวยแล้ว ดอกเริ่มไอ้นั่นแล้ว มาโอ้ยเดี๋ยวก่อน มาเพื่อนๆกินแล้ว มือล้างแล้วเด้อ มันเจริญอาหารดีแท้เพื่อนๆน้ำพริกปลาทอด ไข่ต้ม ผักติ้ว มาเด้อ ฟังเสียงนกร้อง อร่อย เจริญอาหารดีค่ะ ปลาร้าสับกับน้ำพริกปลาร้า มันเหน็บไม่อยู่ ดูสิมันอร่อยไหมเนี่ย ต้นหอม กินสดๆ มันออกแข็งๆอ่ะเพื่อนๆเอาไปแกงได้อยู่ไปต้มไปผัดอะไรได้อยู่กินสดๆมันแข็ง ฉุน ข้าวเหนียวผสมข้าวเจ้าเด้อ ยายหุงให้ดูแล้ว ได้ยินเสียงนกไหมเพื่อนๆโอ้นกเยอะมากเลย นั่งกินข้าวลมมาแบบนี้ รู้สึกจะเย็นนะเพื่อนๆ ทำงานตากแดดร้อน มานั่งกินข้าวในร่มอย่างเงี้ย โอเคอยู่แต่ถ้าลมมามันรู้สึก หนาวหนาว ใส่เสื้อ3ตัวอยู่นะเนี่ย ปลาอะไรเขาบอกปลาซาดินนะ ทอดกรอบๆอร่อยอยู่ กินข้าวเสร็จขอนอนก่อนเด้อ <laughs> อากาศดีมากเลยเพื่อน ฟังเสียงนกร้อง เจ้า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  เดี๋ยวได้เก็บ <coughs> ดอกฟันสิงโตทำน้ำผึ้งแล้วเพื่อนๆมันบานแล้ว แปลก แต่ละปีไม่เหมือนกัน ปีนี้นะ หญ้าขึ้นทับหมดเลยแบบมองไม่เห็นดอกฟันสิงโตเลย ปีที่แล้ว เห็นไหมสังเกตดูนะ FC เก่าๆหรือย้อนไปดูคลิปเก่ายาย แบบ หญ้ามันยังไม่ขึ้นนะแบบมองเห็นต้นฟันสิงโตเหลืองอารามเลยนะมองเห็น อันนี้มองไม่เห็นหญ้ามันขึ้นทับหมดเลยเนาะ หญ้ามันขึ้นสูงกว่า ต้นฟันสิงโตนะ ทุกๆปีหญ้ามันขึ้นยังไม่ถึง เหลืองเต็มทุ่งเลย แต่ปีนี้ก็ ออกไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ มองไม่เห็น เดี๋ยววันไหนยายพาไปเก็บ พาเก็บเลยจะถ่ายให้ดู ทำ YouTube นี่ก็ช่างสังเกตนะปกติ จะไม่ค่อยสังเกตนะปกติแบบ10 ปีที่แล้วยายก็เฉยๆ พอมา ทำ YouTube ก็นึกได้เฮ้ยปีที่แล้วมันไม่ใช่อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจำได้เนาะ ถ่ายไปถ่ายมามันก็เริ่มจำได้ ไปแค่นี้แล้วเพื่อน ถ่ายคลิปยายต้องกินแบบโอ้โหกินแบบ <laughs> รีบกินรีบกลืน รีบกินรีบกลืน ถ้าไม่ถ่ายคลิปเราก็กินแบบ ละเหอลอยนวลนะ <laughs> กินอย่างมีความสุขอะ <laughs> ถ่ายคลิปกินยังมีความสุขไม่ได้ คลิปมันยาว ดอกไม้บานสะพรั่งสวยจังเลย ข้างหลังเริ่มบานแล้วดอก ลูกแพร แต่ว่า ยังไม่บานหมดเดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะตอนบานหมด ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ เรากินต่ออย่างหน่อยนึง ไปทำงานต่อ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง <laughs> ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังตำ ปิกนิกปิกนิก <laughs> ปิกนิก